ไหนสติปัญญาเรามาจากไหนฮะมาจากสวรรค์ ถ้าเราขาดสติปัญญาในยากอบบทที่หนึ่งข้อห้า ยากอบบทที่หนึ่งข้อห้ากล่าวไว้ว่าถ้าผู้ใดในพวกท่านขาดสติปัญญา ก็ให้ผู้นั้นทูลขอจากพระเจ้าเอเมนไหมครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดในพวกท่านขาดสติปัญญาก็ให้ผู้นั้นทูลขอจากพระเจ้า นี่ก็คือการอธิษฐานทูลขอจากพระเจ้านะพี่น้อง พี่น้องครับทุกวันนี้เราควรถามตนเองอยู่เสมอว่า เรากำลังเติบโตขึ้นในด้านสติปัญญาหรือเปล่าพี่น้อง เพราะชีวิตไม่เคยหยุดนิ่ง ดังนั้นเมื่อแต่ละวันผ่านไปหากเราไม่ได้เติบโตเป็นคนที่น่ารักและงดงาม ก็แสดงว่าเรากำลังกลายเป็นคนที่โง่เขลาและร้ายกาจพี่น้อง อย่าให้เรากลายเป็นคนที่โง่เขลาและร้ายกาจเรากำลังเติบโตไปทางไหนพี่น้อง ไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเติบโต ด้วยสติปัญญา พระเจ้าทรงรักเราด้วยความรักอันยิ่งใหญ่ ซึ่งสามารถนำเราให้รอดพ้น จากความโง่เขลา หากเรายอมจำนนต่อพระเจ้าพี่น้องเราความรักของพระองค์สามารถเปลี่ยนนิสัยที่ดื้อด้านที่สุดให้กลายเป็นความ งามอันน่ามหัศจรรย์พี่น้องเราอาจต้องเจ็บบ้าง และอาจต้องใช้เวลาสักระยะแต่พระเจ้าไม่เคยหยุดยั้งที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราพี่น้อง เหมือนคุณพ่อบอกว่าคุณพ่อจะย้ำตลอดเลยว่าเราอย่างโง่อย่างโง่นี่ผมจำได้เลยว่าเราห้ามโง่ สิ่งนี้ถ้าเราอยู่พระเจ้าแล้วสิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นกับเราพี่น้อง เมื่อเราทูลขอพระปัญญาของพระองค์จะเกิดขึ้นในเราและหลั่งไหลไปสู่ผู้อื่นด้วยพี่น้อง เมื่อเรามีสติปัญญาสติปัญญาก็จะทำให้ผู้อื่น กระทำดีตามเราไปด้วยพี่น้องปัญญาเป็น เป็นของขวัญจากพระเจ้าพี่น้อง ทำให้เราเติบโตฝ่ายวิญญาณและทำให้เรารู้ความจริงและปัญญาที่มาจากพระเจ้านำความสงบสุขและความเข้าใจมาสู่ชีวิตของเรา ปัญญาจากพระเจ้าช่วยให้เรามีความอดทน มีความเมตตา มีการให้อภัยกันพี่น้อง และมีความอ่อนน้อมถ่อมตนและรักผู้อื่น สิ่งสำคัญเลยคือเราต้องรักผู้อื่นรักเพื่อนบ้าน เหมือนบัญญัติที่สำคัญที่สุดคือรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจและรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองนี่คือสติปัญญาที่พระเจ้าจะให้เราใช้กับเพื่อนบ้าน ในยากอบบทที่สามข้อสิบเจ็ด ยากอบบทที่สามข้อสิบเจ็ดกล่าวไว้ว่าแต่ปัญญาจากเบื้องบนนั้นบริสุทธิ์เป็นประการแรก แล้วจึงเป็นความสงบสุข สุภาพและว่าง่ายเปี่ยมด้วยความเมตตา และผลที่ดีไม่ลำเอียงไม่น่าซื่อใจคด ปัญญาจากเบื้องบนนั้นบริสุทธิ์คือปัญญาจากพระเจ้า มันจะมีแต่ความสงบสุขพี่น้องถ้าเรารับปัญญาจากพระเจ้า เราจะเป็นคนที่อีก เป็นคนเหนือคนนะฮะเป็นคนเหนือโลกอย่างคุณแม่บอกไว้ ปัญญานี้เบื้องบนนั้นบริสุทธิ์ก่อนอื่นเลยปัญญานี้รักสันติพี่น้องอ่อนโยนทุกเวลาและยอมจำนน ปัญญานี้เต็มไปด้วยความเมตตาพี่น้องและผลของความดีปัญญานี้ไม่ลำเอียง ปัญญาไม่ลำเอียงนะพี่น้องและจริงใจเสมอ คนมีปัญญาจะมีความจริงใจเสมอ เพราะเป็นผลของความ ดีเป็นผลของปัญญาพี่น้อง ปัญญาที่แท้จริงมาจากพระเจ้าและมาจากความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้า และเมื่อเรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้า เราก็จะได้รับสติปัญญาที่มาจากเบื้องบน นะพี่น้อง สติปัญญาทำให้เรารับมือกับปัญหาชีวิตได้พี่น้อง ควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้โดยใช้สติปัญญา ทำให้เรารับมือกับปัญหาได้ ปัญหาตอนนี้มันเยอะเนาะ ยุคสุดท้ายแล้ว เราใช้สติปัญญาสู้กับเขา สู้กับมันเหมือนสู้กับมารนะ เราใช้สติปัญญา มารมันก็จะหนีเราละ ปัญญาที่แท้จริงพบได้ในพระเยซูคริสต์ผู้เป็นพระปัญญาของพระเจ้า ในหนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่งข้อยี่สิบสี่กล่าวไว้ว่า แต่สำหรับผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกนั้น ทั้งพวกยิวและพวกกรีก ต่างถือว่าพระคำทรงเป็นฤทธานุภาพและพระปัญญาของพระองค์ เป็นพระปัญญาของพระองค์พี่น้อง ปัญญามีค่าไหมครับ มีค่ามากนะพี่น้อง ปัญญามีค่ามาก แล้วเราจะเสนอแสวงหาปัญญาจากไหน เราต้องแสวงหาปัญญาจากพระเจ้า เราจะแสวงหาปัญญาจากพระเจ้าได้อย่างไรพี่น้อง มันมีอยู่ห้าหัวข้อที่เราจะแสวงหาปัญญาจากพระเจ้านะพี่น้อง คือหนึ่ง แสวงหาผ่านทางพระวจนะของพระองค์ สอง ผ่านการอธิษฐาน สาม ผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ สี่ ผ่านคริสเตียนผู้ฉลาด ห้า ผ่านทางความยำเกรงพระเจ้า นี่คือเราหัวข้อ ห้าหัวข้อที่เราจะแสวงหาปัญญามาจากพระเจ้า นะพี่น้อง ในข้อที่หนึ่งผ่านทางพระวจนะ ข้อที่หนึ่งผ่านทางพระวจนะ หากเราต้องการปัญญาจากพระเจ้าพี่น้อง เราต้องอ่านพระคัมภีร์ อ่านทุกๆวัน เหมือนแม่ดิษบอกไว้ว่าให้เราถือพระคัมภีร์ให้อ่านทุกวัน ก็คือในพระคัมภีร์นั่นนะฮะ มันเป็นปัญญาทั้งหมดในนั้นเป็นความจริงทั้งหมดเลยฮะ เราอ่านพระคัมภีร์มีพระคัมภีร์เล่มเดียวนี่เรา คือเปรียบง่ายๆคือครองโลกได้เลยฮะ เพราะเป็นสิ่งที่พระองค์เป็นเรื่องจริงที่พระองค์มอบให้เรา พระคัมภีร์คือพระวจนะของพระเจ้า เต็มไปด้วยคำแนะนำที่ชาญฉลาดพี่น้อง เต็มไปด้วยคำแนะนำที่ชาญฉลาด เราต้องอ่านพระคัมภีร์เป็นประจำ หากเราหวังว่าจะได้รับปัญญาจากพระเจ้าพี่น้อง เวลาก่อนที่จะอ่านนะ ให้ให้เราอธิษฐานไว้ก่อนขอพระวิญญาณเป็นผู้สอนเรานะพี่น้อง แล้วเวลาอ่านให้ให้ฟังพระเจ้าตรัสกับเราขณะที่เราอ่านพระวจนะของพระองค์ คือตอนที่เราอ่านพระคัมภีร์ก็คือพระเจ้ากำลังตรัสกับเรา พระคำนั้นแหละทั้งหมดเลยในในพระคัมภีร์คือเป็นพระคำจากพระเจ้าที่ตรัสกับเรา เราจะได้รับการเสริมกำลังให้สามารถเผชิญกับความทุกข์ยากได้พี่น้อง ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์เราจะได้รับการเสริมกำลังให้สามารถเผชิญกับความทุกข์ยากได้ ชาลส์สเปอร์เจียนเขาได้กล่าวไว้ว่าบอกว่าพระคัมภีร์ที่พังมักจะเป็นของคนที่ยังไม่พังพี่น้องมันเป็นคำคมเนาะพระคัมภีร์ที่พังมักจะเป็นของคนที่ยังไม่พัง เพราะคนที่อ่านมากๆอาจจะมีเละเทะ <laughs> เขาเรียกอะไรถ้ายังไม่พังอ่านจนพระคัมภีร์เก่าหลุดลุ่ยอะไรเงี้ยเขาก็ยิ่งได้รับพระพรมากมายเขาคือคนยังไม่พังเขาเป็นคนที่ได้รับพระพรจากพระเจ้าเนี่ยเขาถึงกล่าวว่าพระคัมภีร์ที่พังมักจะเป็นของคนที่ยังไม่พังก็คือเป็นของคนของพวกเราของพี่น้องเรานี้ที่อยู่ในพระคริสต์ ในสุภาษิตบทที่สองบทที่หกเอ้ยบทที่สองข้อหกกล่าวว่าเพราะพระเจ้าประทานปัญญาความรู้และความเข้าใจมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์นะครับพระโอษฐ์ของพระองค์กล่าวว่าให้พระเจ้าประทานปัญญาให้เราอะ ในสุภาษิตบทที่บทที่สองข้อเจ็ดก็กล่าวต่อว่าพระองค์ทรงสะสมสติปัญญาไว้ให้คนเที่ยงธรรม พระองค์ทรงเป็นโล่ให้แก่ผู้ที่ดำเนินในความซื่อสัตย์ นี่ซาบซึ้งมาเลยสะสมสติปัญญาให้เรามันไม่เหมือนคนยุคนี้พี่น้องพ่อแม่พี่น้องสะสมสมบัติให้เรามันมันคนละอย่างเนาะ อันนี้สะสมสติปัญญาไว้ให้เราพี่น้องเมื่อเรามีสติปัญญาเรา เราทำอะไรได้ทุกสิ่งโดยไม่ต้องกลัวพี่น้องพระองค์จะทรงเป็นโล่ให้แก่ผู้ที่ดำเนินในความซื่อสัตย์ เนี่ยเพราะเรามีปัญญาพี่น้อง สุสุภาษิตบทที่บทที่แปดข้อสิบสองกล่าวไว้อีกว่าเราคือปัญญาอยู่ในความหยั่งรู้เราและเราพบความรู้และความเฉลียวฉลาดนี่ฮะ เราคือปัญญาพี่น้องอยู่ในความหยั่งรู้รู้ทุกอย่างความรู้และความเฉลียวฉลาดมาจาก อ่านี่คือปัญญาที่พระองค์มอบให้เรา สุภาษิตบทที่แปดข้อสิบสี่กล่าวอีกว่าเรามีคำหารือและสติปัญญาเรามีความรอบรู้เรามีกำลังพี่น้อง เรามีคำหารือและสติปัญญามีความรู้เรามีกำลัง มีกำลังที่เรามีปัญญาเนาะใช้ได้ทุกอย่าง นะครับหัวข้อที่หนึ่งที่เราแสวงหาปัญญาในหัวข้อที่สองเราจะแสวงหาทางไหนครับผ่านทางการอธิษฐานพี่น้อง เป็นวิธีที่เห็นได้ชัดที่สุด การอธิษฐานก็คือการคุยกับพระเจ้าคุยกับพ่อของเราทุกๆวันคุยได้ทุก ทุกที่ทุกเวลาฮะการอธิษฐานถ้าเราไม่คุย พ่อแม่เราก็คือพระเจ้าก็คือเป็นพ่อของเราเขาก็จะไม่รู้ความต้องการของเราถ้าเราไม่อธิษฐาน ตื่นเช้ามาแล้วอธิษฐานเลยฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากพี่น้องให้พูดคุยกับพระเจ้าคือการอธิษฐาน เราก็จะได้รับปัญญานะครับผมในยากอบบทที่หนึ่งข้อห้าบอกว่าถ้าผู้ใดในพวกท่านขาดสติปัญญาก็ให้ผู้นั้นทูลขอจากพระเจ้า ผู้ทรงโปรดประทานให้แก่คนทั้งปวง ด้วยพระกรุณาและมิได้ทรงตำหนิแล้วผู้นั้นก็จะได้รับสิ่งที่ทูลขอเอเมนไหมครับ ถ้าผู้ใดพวกท่านขาดสติปัญญาก็ทูลขอจากพระเจ้า เหมือนเราทำงานทุกวันนี้เราตื้อเราบอดเรามืดมัวอะไรไปหมดเราก็ขอ เอ่อพระองค์มอบสติปัญญาให้เราให้เราคิดออกเลยมันก็จะปิ๊งขึ้นมาเลยฮะเพราะพระองค์ เราขอกับพระองค์เราทูลขอพระองค์อธิษฐานกับพระองค์เนาะ ในยากอบบทที่หนึ่งข้อหกบอกว่าแต่จงให้ผู้นั้นทูลขอด้วยความเชื่ออย่าสงสัยเพราะว่าผู้ที่สงสัยเป็นเหมือนคนคลื่นในทะเลที่ถูกลมพัดซัดไปซัดมา ยากอบบทที่หนึ่งข้อเจ็ดกล่าวต่อบอกว่าผู้นั้นจงอย่าคิดว่าจะได้รับสิ่งใดจากพระเจ้าเลย เนี่ยถ้าเรามีความสงสัยเราอธิษฐานเราสงสัยว่าจะได้ไหมเอ่ยได้ไหมได้ไหมหรือไม่ได้อะไรเงี้ย เราไปสงสัยไปก่อน สิ่งที่ขอไปมันก็จะไม่ได้เพราะเรามีความสงสัยแล้วว่าเราขอไปเราจะได้ไหม นี่นั่นอยู่ที่น้ำพระทัยของพระเจ้าเราต้องไม่มีความสงสัยแล้วพี่น้องเราขอได้ความเชื่อ ความเชื่ออย่างเดียวพี่น้อง ในหัวข้อที่สามที่เราจะแสวงหาปัญญาคือผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้อง ผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองข้อแปดกล่าวไว้ว่าพระเจ้าทรงโปรดประทานโดยทางพระวิญญาณให้คนหนึ่งมีถ้อยคำประกอบด้วยสติปัญญาและให้อีกคนหนึ่งมีถ้อยคำประกอบด้วยความรู้แต่เป็นพระวิญญาณองค์เดียวกันพี่น้อง เป็นพระวิญญาณองค์เดียวกันพระเจ้าทรงโปรดประทานโดยทางวิญญาณให้คนหนึ่งมีถ้อยคำประกอบด้วยสติปัญญา อีกคนหนึ่งก็ประกอบด้วยความรู้เนี่ยรวมเข้ามาก็เป็นพระวิญญาณองค์เดียวกันที่เราจะได้รับทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งในกาลาเทียบทที่ห้าข้อยี่สิบสอง ยี่สิบสาม กาลาเทียบทที่ห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสามกล่าวไว้ว่าผลของพระวิญญาณมีเก้าอย่างพี่น้อง ผลของพระวิญญาณมีเก้าอย่าง เนี่ยคุณพ่อเคยกล่าวไว้เรา ควรจะจดไว้ที่ข้องท่องจำเลยนะพี่น้องผลของพระวิญญาณมีเก้าอย่างคือข้อหนึ่งมีความรัก สองความปลาบปลื้ม สามสันติสุขสี่ความอดกลั้นใจ ห้าความปราณีหกความดี เจ็ดความสัตย์ซื่อ แปดความสุภาพอ่อนน้อม เก้าการรู้จักบังคับตน ข้อเก้านี้สำคัญนะพี่น้องถ้าเรารู้จักบังคับตนได้ก็เพราะเราใช้สติปัญญาที่มาจากพระเจ้านั่นเองครับ บังคับตนได้ใครจะมายุแยงยุแย่ยุอะไรเราไม่ฟัง เรามองที่พระเจ้าอย่างเดียวคุณแม่บอกว่าให้มองข้างบนอย่างเดียวเราไม่มองเสียงที่ไม่ใช่พระพร เสียงที่ไม่ใช่พระพรเราจะไม่มองจะไม่ฟังพี่น้อง เราบังคับตนได้เพราะปัญญาของพระเจ้าให้เราคิดได้ทำได้โต้ตอบได้ ด้วยสติปัญญานะพี่น้อง ในหัวข้อที่สี่เราขอผ่านทางคริสเตียนผู้ฉลาด คริสเตียนผู้ฉลาดก็คือบางครั้งเราผ่านพ้นโดยการช่วยเหลือจากเพื่อนของเรามั่ง อ่าเพื่อนเป็นคริสเตียนบางครั้งเพื่อนที่ไม่เป็นคริสเตียนก็ช่วยได้เหมือนกันอ่าคริสเตียนผู้ชาญฉลาดนี่เรายกจากไหนเลยจากศิษยาภิบาลจากอาจารย์ทุกท่าน ที่เป็นคริสเตียนที่ชาญฉลาดเพราะ พระเจ้าประทานให้เขาเป็นผู้รับใช้ เป็นอัครทูตแล้วเป็นแหล่งพลังวิเศษ เพราะพวกเขาจะให้คำแนะนำที่มาจากพระเจ้าได้พี่น้อง สามารถให้เราผ่านพ้นช่วงมรสุมของชีวิตได้ เพราะคริสเตียนที่ฉลาดเพราะได้สติปัญญามาจากพระเจ้าพี่น้องเขาสามารถแนะนำเราได้ผ่านทางคริสเตียนผู้ฉลาดสุภาษิตบทที่สิบสามข้อยี่สิบ กล่าวไว้ว่าบุคคลที่เดินกับปราชญ์ ก็กลายเป็นคนฉลาดแต่เพื่อนฝูงของคนโง่จะรับภยันตราย บุคคลที่เดินกับปราชญ์ก็กลายเป็นคนฉลาดพี่น้อง เอ่อถ้าเป็นสุภาษิตก็กล่าวไว้ว่าไงคบบัณฑิต คบคนพาลพาลพาไปหาผิดใช่ไหมพี่น้องคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลคล้ายๆนี้ละเราคบกับปากคบกับคนดีคนที่มีความรู้ เราก็จะเป็นคนฉลาดไปด้วยพี่น้อง เขาจะไม่มีสิ่งลบๆอะไรจะมาคนเขาจะมีพูดแต่ทางบวก มีแต่สิ่งนี้นำให้เราไปในทางที่ดีทางที่สว่างทางมืดเขาจะไม่พูด เขาจะมีสิ่งที่ทำให้เราเจริญเติบโตทุกสิ่งอย่างจะแนะนำได้ นะครับผมเราต้องเดินทางกับผู้ฉลาดตรงนี้นะครับผม ปัญญาปัญญาจารย์บทที่สี่ข้อเก้ากล่าวไว้ว่าสองคนดีกว่าคนเดียวเพราะว่าเขาทั้งสองได้รับผล ของงานดี สองคนเขาเรียกอะไรคนเดียวหัวหงายสองคนเพื่อนคนเดียวหัวหายใช่ไหมพี่น้องสองคนเพื่อนตายอ่าง่ายๆคือสองคนดีกว่าคนเดียวเพราะว่าทั้งสองก็จะได้ปรึกษาหารือแล้วคนไหนไม่รู้คนไหนมืดบอดอีกคนก็จะแนะนำได้ก็จะเป็นผลของงานดีนะครับพี่น้องปัญญาจารย์บทที่สี่บทที่สิบกล่าวไว้ว่าโดยว่าถ้าคนหนึ่งล้มลงอีกคนหนึ่งจะได้พยุงเพื่อนของตนให้ลุกขึ้น แต่วิบัติแก่คนนั้นที่อยู่คนเดียวเมื่อเขาล้มลงและไม่มีผู้อื่นจะพยุงยกเขาให้ลุกขึ้น นี่ครับเพิ่งบอกว่าสองคนดีกว่าคนเดียว สองคนดีกว่าคนเดียวสองคนก็ต้องเป็นคนที่มีสติปัญญามาจากพระเจ้าที่จะแนะนำในทางที่ถูกที่ต้องให้เราได้จะไม่พากันเข้าไปทางที่ซบ ทางที่กว้างทางที่มืดจะเข้าไปทางที่ไม่ดีนะครับผมปัญญาจารย์บทที่สี่ข้อสิบสองก็กล่าวไว้ว่าแม้คนหนึ่งสู้คนเดียวได้ สองคนคงสู้เขาได้แน่ เชือกสามเกลียวจะขาดง่ายก็หาไม่ได้พี่น้องเนี่ยคือความมั่นคงแข็งแรงเหมือนเราเชือกมาผูกหลายๆเรา สมัยก่อนเราเรียนลูกเสือเนาะถ้าเราเรียนมาเอาเชือกมาผูกให้มันแน่นเราดึงมันก็ไม่มีคันหรือเอาไม้เอาไม้มาหลายๆอันแล้วมาหักมันก็หักยากเพราะมีมีความเข้มแข็งมี สติปัญญาที่เราจะคิดจะทำที่พระองค์มอบให้เรา เราสู้ได้ครับสู้ได้สู้กับสิ่งที่เกิดในยุคนี้ เราไม่ต้องกลัวอะไรละสติปัญญาเกิดอะไรมาปะทะเรา มาชนเรามาทำให้เราอ่อนแอมาทำให้เราโลเลมาทำให้เราเหมือนคลื่นในทะเล เราสู้ได้ครับผม นึกถึงสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าขอจากพระเจ้าเนาะ ในข้อ ที่ห้าแล้วสติปัญญาเราได้มาจากอะไรพี่น้องได้มาจากผ่านทางความยำเกรงพระเจ้าพี่น้อง ผ่านทางความยำเกรงพระเจ้าสำคัญเลยนะข้อนี้ สดุดีบทที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งข้อสิบ สดุดีบทที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งข้อสิบกล่าวไว้ว่าความยำเกรงพระเจ้าเป็นที่เริ่มต้นของสติปัญญาพี่น้อง บรรดาผู้ที่ปฏิบัติตามก็ได้ความเข้าใจดี การสรรเสริญพระเจ้าดำรงอยู่เป็นนิจ ความยำเกรงพระเจ้าเป็นที่เริ่มต้นของสติปัญญา เราต้องเดินดำเนินชีวิตตาม พระองค์และยำเกรงพระองค์เราจะไม่หมิ่นพระเกียรติของพระองค์พี่น้องความยำเกรงเราได้สติปัญญาเพราะเพราะว่าได้สิ่งดีเราก็สรรเสริญพระเจ้าใช่ไหมแล้วได้สิ่งดีพระเจ้าอวยพรเราเมื่อเรามีความยำเกรงทำอะไรก็สำเร็จพี่น้อง เพราะปฏิบัติตาม พระเจ้าตามสติปัญญาที่พระองค์มอบให้เมื่อเราเป็นคนดีทำสิ่งที่ดีมาเราอาจจะเป็นเราก็จะเป็นคน คนของพระเจ้าที่แสดงออกให้เพื่อนบ้านรู้ให้เพื่อนฝูงที่ยังไม่เชื่อพระเจ้าด้วยรู้ เขาก็จะ เหมือนที่มารับเชื่อที่วันคริสต์ที่ผ่านมาเยอะเลยฮะนั่นแหละคือการสำแดงคือความเกรงใจความยำเกรงพระเจ้าที่เรา มันผลออกมาจากคนมารับเชื่อมากขึ้นเขาจะเห็นตัวอย่างของคริสเตียนที่ดีคริสเตียนที่ยำเกรงพระเจ้าเขาก็จะมารับเชื่อเอ้ย เป็นคริสเตียนแล้วเป็นอย่างนี้นะเออเป็นอย่างนี้คริสเตียนเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรเงี้ยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามามีแต่ทางบวก เออ เมื่อเรามีความยำเกรงพระเจ้างานที่เราทำอยู่มันก็จะดีทั้งหมดพี่น้องธุรกิจที่เราทำอยู่ก็ดี ค้าขายดีครอบครัวที่เรามีอยู่ครอบครัวก็เราได้ดีรักใคร่ปองดองกันลูกหลานดี ไม่เกเรเนาะอยู่ในทางของพระเจ้าไม่ไปหมกมุ่นเรื่องอื่นลูกหลานก็โตมาดีโตมาในเส้นทางของพระเจ้า เราจะเป็นหัวไม่เป็นหางพี่น้องนี่สำคัญเลยเราจะไม่เป็น เราจะเป็นหัวไม่เป็นหางเราจะไม่เป็น ตามไปในสิ่งที่มืดๆของโลกนี้เราจะไม่เป็นผู้ตามในสิ่งของโลกนี้ เมื่อเรายำเกรงเราจะไม่ทำบาปพี่น้องเราจะพูดแต่สิ่งดีๆสติปัญญาเมื่อเรายำเกรงเราจะทำให้เราพูดแต่สิ่งดีๆพูดในแง่บวก ไม่หลอกลวงคนอื่นเนาะ ไม่พูดมุสาไม่ตลบตะแลงมีแต่ความจริงใจ ไม่จองหองไม่ถือตัวเนี่ยก็คือความยำเกรงพระเจ้าทั้งนั้นเลยไอ้พวกจองหองมุสาไม่ตลบตะแลงจริงใจนี่ก็คือไม่ให้เกียรติพระเจ้าเมื่อเราอยู่เป็นของพระเจ้าพระเจ้าสร้างเรามาแล้วแต่เรายังทำบาปและพูดแต่สิ่งที่ไม่ดีพูดแต่สิ่งลบๆนี่เราก็คือเราไม่ให้เกียรติพระเจ้าแล้วถ้าเราไม่ถ้าเราทำอย่างนั้นพระเจ้าไม่อวยพรแล้ว จึงบอกว่าผ่านอ่าผ่านเราได้สติปัญญาผ่านทาง ความยำเกรงพระเจ้า คือคิดง่ายๆก็คือว่าเมื่อเราจะจะทำบาปอะไรเรานึกขึ้นได้แหละสติปัญญาเราขึ้นได้เฮ้ยไม่ได้นะนี่พระเจ้าไม่ให้ทำตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยสติปัญญาเราก็จะเราจะคิดขึ้นได้แล้วเอ๊ะขึ้นมาแล้วอ่ามีข้อฉุกคิดขึ้นมาแล้วไม่ควรละตรงนี้ นะครับผม นี่ความยำเกรงพระเจ้าก็เป็นสิ่งสำคัญแล้วพี่น้อง ทั้งหมดทั้งมวลก็มีอยู่ห้าข้อนะพี่น้องเราจะแสวงหาปัญญาจากพระเจ้าได้โดยหนึ่งผ่านทางพระวจนะของพระเจ้าสอง ผ่านการอธิษฐาน สามผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์สี่ ผ่านผ่านคริสเตียนผู้ฉลาดห้าผ่านความยำเกรงพระเจ้าพี่น้อง สิ่งที่เราแสดงให้เห็นว่าเราทั้งห้าข้อเนี่ยเราแสวงหาปัญญาจากพระเจ้าได้ อ่าพี่น้อง สิ่งที่แสดงให้เห็นว่าเรามีปัญญาก็คือเรามีความฉลาดมีที่จะอยู่ในพระคริสต์ ลูกพระคริสต์ลูกพระเยซูลูกพระเจ้าทุกคนเราดำเนินชีวิตในโลกนี้ด้วยสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า เราก็จะอยู่ในโลกนี้ด้วยชัยชนะพี่น้อง ทางของปัญญามีแต่ความสุขนะพี่น้องทางของปัญญามีแต่ความสุข ทุกคนจะมีชัยชนะถ้าเรามีสติปัญญา ในกลุ่มอดีตกลุ่มเนี้ยกลุ่มวันนี้ทั้งหมดที่ฟังกันอยู่ทุกวันเนี้ย ทุกคนได้รับสติปัญญามาจากพระเจ้าแล้วพระเจ้าอวยพรทุกคน เพราะพี่น้องทุกคนรักพระเจ้าพระเจ้าก็รักเรา ทุกคนมีแต่ความเจริญเติบโตเนาะเราเห็นผมเห็นที่โบสถ์ก็มีความสุขเห็นพี่น้องมีสันติสุขชื่นชมยินดีซึ่งกันและกันเนาะพระเจ้าก็ให้สิ่งดีๆกันทุกคน ถึงบางครั้งเราอาจจะมีความทุกข์ยากมากนั่นเป็นสิ่งที่พระเจ้าทดลองพระเจ้าพิสูจน์ให้เรารู้ว่าเรามีสติปัญญาที่ไหนที่จะแก้ไขปัญหาชีวิตเราจะไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งที่มันขวางเราอยู่ ขอเราเพียงมีสติปัญญาขอสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าเท่านั้นเราก็ชนะทุกสิ่งทุกอย่างละ วิกฤตต่างๆสิ่งไม่ดีต่างๆปัญหาต่างๆที่เราเจอทุกวันนี้มันก็จะผ่านพ้นไป ยุคที่ไม่ดียุคเนี้ยยุคสุดท้ายเนี่ยมันก็จะผ่านพ้นไปด้วยชัยชนะของเราถ้าเราไม่ย่อท้อเราไม่ทิ้งพระองค์ แต่ พระองค์ไม่เคยทิ้งเราแล้วถ้าเราไม่ทิ้งพระองค์ สิ่งที่ตาไม่เห็นหูไม่ได้ยินสิ่งที่มนุษย์คิดไม่ถึงเนี่ยคือสิ่งที่พระเจ้าได้จัดเตรียมไว้ให้เราแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจัดเตรียมไว้แล้ว พี่น้องมีปัญหามีอะไรก็อธิษฐานนะครับขอสติปัญญาจากพระเจ้า ขอ ขอสติปัญญาเจ้าขอทุกสิ่งทุกอย่างที่จะ ที่ให้พระเจ้า จะมอบให้แก่เรา พระเจ้ามีวันเวลาที่ให้เรามีเส้นทางที่กำหนดไว้แล้วว่า จะให้เราดำเนินชีวิต เพื่อชัยชนะ ทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้เราจึงขอบคุณพระองค์เนาะพี่น้องทุกคนเลยวันนี้เราขอบคุณพระองค์ ชัยชนะเรามีทุกคนแล้วนะพี่น้องเพราะวันนี้เป็นวันชัยชนะนะพี่น้องวันนี้เป็นวันสำคัญเป็นวันคริสต์มาสอีฟคือวันที่ชัยชนะของเราชนะโลกแล้ววันนี้เป็นวันที่เราชนะโลกเพราะพระเจ้าได้ประทานพระเยซูให้เรามาแล้ว ขอพี่น้องทุกคนมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปอยู่ในพระคริสต์ สิ่งต่างๆที่ไม่ดีเราก็ไม่ทำเนาะเราเราทำแต่สิ่งดีๆเราอยู่ในพระคริสต์แล้วเราเป็นแบบอย่างให้คนที่ยังไม่เชื่อพระเจ้าให้เห็นเราว่าเอ่อเราเราอยู่พระเจ้าเราจะเดินเติบโตยังไงสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าทำให้เราเป็นคนดีได้อย่างไรนะครับผมก็วันนี้ก็ขอให้พี่น้องพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับขอให้มีชัยชนะทุกๆคนนะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมีสันติสุข แข็งแรงสมบูรณ์ทุกๆคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรทุก ทุกท่านเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องในกลุ่มนี้นะครับขอให้เจริญงอกงามทุกคนพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับผม ขอเชิญคุณแมน